แม่โบคะน้องได้4เดือนนะคะแม่ให้ยายเลี้ยงเพราะแม่ทำงานยายป้อนให้น้องกินอาหารเสริมสำหรับเด็กนะค่ะแม่ห้ามก็ไม่ได้แต่ป้อนวันเว้นวันหรือ2วันป้อนทีวันละมื้อเดียวแต่น้องถ่ายปกติ 1-2 วันนะคะเล่นดีอารมณ์ดีไม่งอแงจะเป็นอะไรไหมคือจริงๆอะค่ะคือตามตำรานะคะจะต้องบอกว่าการเริ่มป้อนข้าวให้กับเด็กนั้นนะคะจะต้องเริ่มป้อนได้ไม่เร็วเกินกว่า17 สัปดาห์ว่าสามารถป้อนข้าวลูกได้นะคะเมื่อลูกเนี่ยอายุนะคะประมาณ4เดือนขึ้นไปนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าจะป้อน4เดือนต่อมาต้องมาดูก่อนว่าและพัฒนาการเนี่ยค่ะพร้อมที่จะกินข้าวไหมเด็กที่จะกินข้าวต้องนั่งได้เด็กไม่ได้นอนกินนะคะไม่ได้นอนหน้าขาแล้วก็กินข้าวนึกออกไหมเด็กจะต้องนั่งได้นะคะคอชันแข็งหยิบอาหารเข้าปากได้นะคะไม่เอาลิ้นดุนอาหารออกมาถ้าลูกของคุณแม่นะคะมีความพร้อมแบบนี้ก็โอเคบ่งบอกว่าลูกของคุณแม่ค่ะมีความพร้อมในการที่จะเริ่มกินข้าวได้ก็สามารถให้กินได้แต่ว่าในส่วนของแบบอาหารเสริมสำหรับเด็กนั้นนะคะคือแม่โบอะค่ะอยากจะให้คุณแม่ค่ะดูในเรื่อง
อาหารเสริมสำหรับเด็กกล่องนั้นทั่วไปแล้วเนี่ยเขาจะมีการระบุว่าเด็กที่อายุเท่านี้ถึงจะสามารถทานได้ยกตัวอย่างเช่น ยี่ห้อนี้เด็กที่อายุ 6 เดือนขึ้นไปจึงจะสามารถทานได้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณแม่ค่ะเลือกกินอาหารเสริมสำหรับเด็กนะคะของยี่ห้อนั้นๆก็ต้องดูก่อนเนาะว่าแล้วลูกของเราค่ะที่อายุ 4 เดือนเนี่ยจะสามารถที่จะกินอาหารเสริมสำหรับเด็กค่ะกล่องนั้นได้หรือไม่ และอีกข้อที่ต้องใส่ใจคือ
เรื่องของสารอาหารไม่ว่าอะไรใดๆก็ตามแต่เนาะเราอยากให้เด็กอะค่ะได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนถ้าสมมติว่าให้น้องกินอาหารเสริมสำหรับเด็กนะคะต้องดูก่อนในส่วนของกล่องนั้นนะคะเขามีสารอาหารครบไหมแต่ว่านั้นเราอะค่ะให้ลูกกินได้นะแต่ให้เราใส่ลงไปเติมยกตัวอย่างเช่นเราค่ะจะให้ลูกกินอาหารเสริมสำเร็จรูปยี่ห้อนี้ใช่ไหมคะแล้วเราค่ะรู้สึกว่าเนื้อสัตว์มันไม่มีเราก็ใส่ไข่ลงไปใส่หมูใส่ไก่ใส่ปลาลงไปใส่ผักใบเขียวลงไปนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปแบบนี้ได้นึกออกไหมคะหรือถ้าวันไหนเราเหนื่อยล้ามากเราก็สลับสับเปลี่ยนนะคะกับเมนูที่เรากินสลับกับอาหารเสริมที่ป้อนให้ลูกแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันอย่าลืมอาหารของลูกต้องได้รับให้ครบนะโอเคไหมเพราะว่าสิ่งที่แบบกังวลมากๆเลยคือลูกๆเราอะที่อายุตั้งแต่6เดือนขึ้นไปเนี่ยพร่องนะคะหรือว่าแบบได้รับธาตุเหล็กอะไม่พอกันเยอะนะคะแล้วพอเป็นไงคะพอซีดนะคะสิ่งที่จะตามมาคือ IQ EQ นะคะก็คือความฉลาดเฉลียงของลูกนั่นเองนะถึงบอกไงเวลาที่แบบว่าให้กินข้าวแล้วนะคะอย่าลืมอย่ามัวแต่แบบไปเอาข้าวราดนมแม่ข้าวราดนมแม่มันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้วนะคะในส่วนของตรงนี้คือจะต้องเป็นบอกว่าข้าวจ้ะไข่แดงจ้ะผักใบเขียวจ้ะนะคะน้ำมันจ้ะบดป้อนจ้ะนะคะ